ซึ่งจะมาช่วยสนับสนุนตรงนี้ด้วยนะครับเราคาดหวัง จริงๆไอ้แปรรูปอื่นๆเนี่ยนะฮะมันเป็น product ซึ่งทำให้มีผลกระทบต่อตลาดลิ้นจี่เนี่ยน้อยมากเพราะมันทำที่เล็กน้อยนะฮะแต่เพราะว่าเราก็ให้ทำระดับชาวบ้านทำเพื่อฝึกเปลี่ยนไปแต่ที่ตลาดใหญ่ที่เรา มั่นหมายจริงๆเป้าหมายเราคือทำลิ้นจี่อบแห้ง ทั้งลูกทั้งเปลือกเนี่ยนะฮะแล้วก็ท่านผู้ว่ารองผู้ว่าราชการจังหวัดเนี่ยก็บอกว่าจะสนับสนุนบรรจุภัณฑ์เป็นกล่องอะไรให้เนี่ยเราแล้วก็กลุ่มที่มาในวันเนี้ย เป็นเจ้าของตู้อบลำไยซึ่งมีอยู่10ตู้ครั้งละ2ตัน
คือส่วนใหญ่ทุกคนก็จะมีตู้อบลำไยอยู่แล้วก็เอาตรงนั้นมาต่อยอดเอา
ฉะนั้นเขา มีอยู่แล้ว ต่อยอดได้เอามาอบลิ้นจี่ซึ่งลิ้นจี่กับลำไยเนี่ยมันหน้ามันไม่ตรงกัน มันไม่ต้องมาประดังกันนะมันจะใช้งานได้แล้วก็อีกเจ้าหนึ่งเขาก็ทำลิ้นจี่ส่งออกอยู่แล้วฉะนั้น2เจ้าเนี่ยถ้าที่ประเมินมา ถ้าสามัคคีกันเนี่ยทำเนี่ยผมว่าจะทำให้ตลาด ลิ้นจี่ของพะเยาเนี่ย เข้มแข็งขึ้นมาได้เยอะแล้วทั้งนี้ทั้งนั้นไอ้ผลผลิตของ ลิ้นจี่ซึ่งตกเกรดซึ่งอะไรพวกนี้ ถ้าเอาไปแปรรูปอย่างอื่นไม่ได้เนี่ยอีกทางเลือกหนึ่งก็คือเอาไปทำน้ำส้มสายชูได้แล้วถ้ากลุ่มเข้มแข็งเนี่ยผมว่าปีหน้าเนี่ยถึงแม้ลิ้นจี่จะล้นจะออกมากเลยนะฮะ แต่ลิ้นจี่จะราคาไม่ตกถ้าเขาบริหารจัดการดีนะคืออย่าปล่อยให้ลิ้นจี่ ออกไปในตลาดเยอะ ต้องกักมันไว้
แปรรูป
เอาเฉพาะลิ้นจี่คุณภาพจริงๆเอาไปขายไอ้ที่ไม่ได้คุณภาพเนี่ย เอามาคุยว่าจะทำอะไรจะอบแห้งหรือจะแปรรูปทำอะไรเท่าที่คุยดูนะฮะเท่าที่คุยกันเมื่อสักครู่เนี่ยก็เข้าใจว่าปีหน้าเนี่ยจะมีลิ้นจี่อบแห้งทั้งเปลือกเนี่ยออกมาวางจำหน่าย เป็น สินค้าของฝากของพะเยาใครมาพะเยาจะต้องหิ้ว ลิ้นจี่อบแห้งนี้ไปหนึ่งอย่างน้อยคนละ1กล่อง นะครับ
การถ่ายทอดความรู้ด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีให้กับ SME และวิสาหกิจชุมชน เพื่อนำไปสร้างมูลค่าเพิ่มทางเศรษฐกิจ ถือได้ว่าเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่งในการสร้างคุณภาพชีวิต กระตุ้นเศรษฐกิจในชุมชน อีกทั้งวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ยังเป็นขุมกำลังสำคัญในการพัฒนาคน พัฒนาชาติอย่างยั่งยืนในอนาคต ช่วง Sci Trick and Tips เทคนิคการเพิ่มมูลค่าผลผลิตทางการเกษตร สร้างกระบวนการผลิตที่ได้มาตรฐาน เก็บเกี่ยวผลผลิตถูกต้องตามฤดูกาล เรียนรู้เทคโนโลยีหลังการเก็บเกี่ยวอย่างถูกต้อง สร้างมูลค่าเพิ่มด้วยการออกแบบบรรจุภัณฑ์ที่เหมาะสม ทั้งแบบขายปลีกและขายส่ง มีความรู้เรื่องเทคโนโลยีการแปรรูปที่เหมาะสม ไม่หยุดคิดที่จะพัฒนาคุณภาพผลผลิตอยู่ตลอดเวลา
คุณผู้ชมครับวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนั้นเป็นศาสตร์ที่เข้าถึงได้ง่ายและสามารถนำไปปรับใช้ได้ในชีวิตประจำวันอย่างเรื่องราวที่เรานำเสนอไปในวันนี้นะครับและถ้าคุณผู้ชมท่านใดต้องการนำเอาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีไปเพิ่มมูลค่าให้กับผลผลิตของท่านก็สามารถเขียนเข้ามาได้ครับที่ตู้ปน100ปนสคลองจันทร์กรุงเทพ10240สำนักงานส่งเสริมและถ่ายทอดเทคโนโลยีของกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีพร้อมที่จะนำเอาข้อมูลดีๆส่งให้คุณอยู่ตลอดเวลานะครับและเราก็จะมีของที่ระลึกเป็นเสื้อยืด Science ส่งไปให้กับทุกๆคำแนะนำที่น่าสนใจทุกๆเดือนอีกด้วยส่งเข้ามาเยอะๆครับวิทยาศาสตร์นั้นมีคำตอบให้คุณอย่างแน่นอนกลับมาพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าสวัสดีครับ